สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด 20 ตันนะครับผมของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น CATERPILLAR รุ่น 320E-2 นั่นเองนะครับนี่นะฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมามากๆแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้เทียบกับรถที่ขายที่ศูนย์เมโทรแคทบ้านเราเนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับตัว 320 GC บ้านเรานั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นตัว 320 GC บ้านเราเนี่ยเขาจะเป็นรถที่ผลิตแล้วก็ประกอบที่ประเทศจีนแล้วก็มาขายที่ไทยนะแต่ว่าเจ้าตัวรหัสที่เป็นตัว 320E ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถที่ผลิตแล้วก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคันนั่นเองนะครับนี่แล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะลูกค้าครับรูปทรง body ของเขาเนี่ยจะมาเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีความบึกบึนนะฮะดูแข็งแรงดูมีมิติดูมีกล้ามมากยิ่งขึ้นกว่าตัว 320 D Dog นั่นเองนะครับนี่ก็ถือว่าสวยเท่บึกบึนมากๆนะครับแล้วก็รุ่นใหม่นะกล้องหลังนะครับเขาก็จะมีติดมาให้เรียบร้อยเลย safety เนี่ยจะค่อนข้างจัดเต็มเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ด้านหลังก็จะตีโลโก้ CAT เบ้งๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดดูฝาด้านข้างเครื่องของเขากันก่อนนะครับนี่อยู่ใกล้ๆมือนะครับเชฟนี่แผงหม้อน้ำของเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับพวกแผงหม้อน้ำกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ตามสายเครื่องจักรของ CATERPILLAR นะเขาจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่นะฮะตรงนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อเราหยุดหน้างานนานๆหลายวันนะครับก็สามารถมาตัดแบตเตอรี่เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ของเรารั่วไหลไปในตัวได้ด้วยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะอันนี้เนี่ยจะเป็นไซส์เครื่องจักร CAT เลยจะมีมาให้ทุกคันเลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวอ้อมไปนะฮะไปดูในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขากันหน่อยนะครับจะอยู่ฝั่งขวาของตัวรถแบบนี้นะครับนี่เปิดดูเลยนะฮะ ชึบ นี่นะครับ สภาพนะครับบอกได้เลยว่าเลี่ยมๆแห้งๆสวยๆนะจุดรั่วซึมนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะตัวนี้นะครับนี่ปั๊มแห้งสวยดีมากๆนะครับผม นี่ด้านข้างก็จะตีโลโก้ 320E แบบนี้เลยบ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนนะครับนี่ช่องเก็บของด้านข้างแน่นอนก็จะมีติดมาให้เรียบร้อยตามสายรถขุดทั่วไปเลยนะครับนี่นะฮะสภาพช่วงล่างนะครับสวยนะฮะเฟรมเฟิร์มไม่มีผุนะลูกค้าครับถือว่าสภาพดีมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเปิดดูเครื่องยนต์ของเขากันด้วยนะครับนี่นะฮะสภาพด้านบนสวยนะครับฝาเฝิงไม่มีผุนะครับหลังคาสวยดีมากๆนะครับตัวนี้นะดูมอเตอร์สวิงกันก่อนนะครับก่อนจะไปดูเครื่องยนต์นะครับนี่ มอเตอร์สวิงแห้งกริบนะฮะแพร control แห้งๆนะครับจุดรั่วซึมไม่มีเลยนะฮะสายเสริงไม่มีแตกนะครับตัวนี้นะครับ แห้งสวยทั้งคันนะครับบอกเลยนะฮะ เปิดดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับลูกค้าครับ เครื่อง6สูบเทอร์โบนะแล้วก็รหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นตัว CATERPILLAR C 6.6 นั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับจุดรั่วซึมเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีเลยนะลูกค้าครับแห้งสวยดีทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นตาประกงโปรเกนนะฮะโอลิงจุดรั่วซึมต่างๆไม่มีนะฮะตัวนี้แล้วก็เสียงเครื่องก็ทำงานได้แน่นดีมากๆด้วยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาปิดอีกทีนึงนะฮะต้องใช้สองมือช่วยปิดเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างกันต่อนะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของมุกี้กันนิดหนึ่งนะฮะก่อนจะเข้าไปดูในส่วนของสภาพหัวเก๋งนะครับนี่นะฮะ บุ้งกี่สวยๆนะฮะเนื้อเต็มแบบนี้เลยแล้วก็ตะขอยกน้ำหนักก็แน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะนี่สวยๆหล่อๆนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะลืมบอกไปเลยนะฮะเขาเป็นสเปคใบแทรคใหญ่ด้วยนะลูกค้าครับเอาไปลงงานบอลงเลนนะฮะลงท่าทรายอะไรอย่างนี้เนี่ยสามารถเอาไปลุยใช้งานได้เลยนะครับไม่จมแน่นอนนะตัวนี้นะครับนี่ใบแทรคเดิมจากญี่ปุ่นด้วยเหนียวทนทานแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่นะครับเขาจะมีตัวสลับ control ติดมาให้ด้วยนะครับนี่เขาแอบอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัวสลับ control นะครับมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับเผื่อหน้างานมีคนขับหลายคนนะก็สามารถสลับ control ตรงนี้ได้เลยนะครับให้ถนัดตามแต่ละคนขับแต่ละคนได้เลยนะครับโอเคนะฮะขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับชึบ นี่เบาะก็จะตีโลโก้ CAT แบบนี้เลยนะครับบ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนนะนี่หน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดเลยกล้องหลังชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะครับสวยงามแล้วก็ดูได้ง่ายใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับโอเคปิดเลยนะครับ พวกแอร์การทำความเย็นนะครับก็มาเย็นพร้อมใช้นะตัวนี้นะครับนี่เอาไปลุยงานได้สบายๆชิวๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองกดตัว test ปั๊มกันก่อนเลยนะครับ นะครับลอยได้นิ่มๆนะฮะชิวๆสบายๆนะตัวนี้นะครับนี่ปั๊มถือว่าแรงดีพร้อมลุยเลยนะครับก็แน่นอนตามสไตล์รุ่นใหม่นะไม่ต้องลองอะไรเยอะนะครับพวกนี้เนี่ยค่อนข้างจะแรงแล้วก็ทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีมากๆอยู่แล้วนะครับเป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่เลยนะครับเนี่ยนิ่มนะฮะขับก็เบาๆนุ่มๆนะฮะผลักนิดเดียวเนี่ยก็ไปแล้วนะครับขับง่ายสบายมือมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test ตัวเดินกันบ้างนะครับ นี่นะเดินหน้านะครับปึ๊บ นิ่มๆถอยหลังนิ่มๆนะฮะบิดตัวทีละข้างนะครับนี่ก็สู้แรงได้ดีมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าในส่วนของตัวเดินเองเนี่ยก็ทำงานได้แรงดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับนี่เอาไปพร้อมลุยปั๊มแรงตัวเดินแรงแอร์เย็นนะฮะเครื่องแน่นนิ่มดีปกติพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพาชมสภาพรอบคันนะฮะสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว Caterpillar 320E-2 คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแห้งสวยนะคันอยากให้ได้พาชมพาดูตะกี้เลยนะฮะแรงปั๊มก็อยากให้ได้ที่ได้ลองให้ดูตะกี้เลยนะฮะแรงดีมากๆเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขาไม่แพงด้วยอยู่แค่ช่วงล้านปลายเท่านั้นนะฮะได้ตัวใหม่แบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะสำหรับวันนี้ฝากไว้ที่นี้กับตัว Caterpillar 320E-2 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ